กลับสู่ช่วงที่ 5 ค่ะกับรายการแชมป์จัดไปสุดหล่อหนุ่มมวยไทยเรารออยู่ค่ะ
เป็นนักมวยที่ฉลาด
ค่ะ
นะครับ
หล่อด้วย
เป็นนักมวยไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีภาพลักษณ์ที่คนมักจะคิดว่าอุ๊ยมีแต่แรงไม่ได้ใช้ความคิดอะไรไม่จริงนะฮะทุกอาชีพจะมีเพชรอยู่
อ่า
และเพชรเม็ดนี้เนี่ยเป็นเพชรที่สว่างไสวในวงการมวยไทย
อืม ค่ะ
และต้องบอกคุณผู้ชมว่า ผมคุยกับเขาทุกครั้งเนี่ยผมชอบคุยกับเขา
อืม
เขาเป็นนักกีฬาที่ฉลาดมากและเป็นนักกีฬาที่ตรงไม่อ้อมคล้ายๆผม เขาบอกคำหนึ่งบอกว่า body never lies ผมก็ถาม
อืม
ทำไมถึงพูดอย่างนี้ body never lies แปลว่า ร่างกายมันไม่โกหกหรอกคนไทยบางครั้งชอบมีความโอ้ยเราไม่ใช่คนแอฟริกันเราไม่ใช่คนผิวดำเราไม่ใช่ฝรั่งกล้ามไม่ขึ้นหรอกนักชกคนนี้บอกผมบอกว่า จะเป็นไทยฝรั่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะถ้าเราขยันจำว่าต้องกินอะไรต้องซ้อมยังไงถ้าเราขยันทำ จะเป็นคนไทยจีนฝรั่งแอฟริกัน
ค่ะ
กล้ามมันขึ้นอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้น อย่าอ้างอย่าเอามาเป็นข้ออ้าง
อืม
แล้วคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะนี่นะฮะเมื่อกี้เป็นแค่น้ำจิ้มคำคมที่นักชกคนนี้ เคยบอกกับผม นักชกคนนี้ ทำสิ่งที่ชอบเป็นอาชีพที่ใช่แล้วใส่หัวใจ เพื่อที่จะต่อยอด ให้กับกีฬามวยไทย นักชกจอมคิดคิดทั้งในสังเวียนคิดทั้งนอกสังเวียนคิดไปถึงอนาคตอองตวน ปินโต เขาคือนักกีฬาที่ฮอตที่สุด ในกีฬาที่โหดที่สุดอองตวน ปินโต หนุ่มหล่อวัย 26 สัญชาติฝรั่งเศสที่มีหัวใจเป็นมวยไทยจัดไปคว้าเข็มขัดแชมป์มวยไทยมากกว่า 10 เส้นแต่เขาไม่ได้หยุดเพียงการวาดลวดลายบนเวทีมวยเขารุกเดินหน้านำสิ่งที่เขารักมาต่อยอดสู่ธุรกิจตามปรัชญาของคนประสบความสำเร็จทำสิ่งที่ชอบเป็นอาชีพที่ใช่ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดที่ได้เชิญอองตวนและอีก 5 Passion Icons ตัวแทนคนรุ่นใหม่จาก 5 สาขาอาชีพรวม 6 คนที่จัดไปทำสิ่งที่ใจรักครบทั้งกีฬาดนตรี beauty และแฟชั่นท่องเที่ยวเกมส์และอาหารเพราะในโลกปัจจุบันทุกคนมีศักยภาพที่จะคิดต่างสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและจัดไปเปลี่ยนความชอบเป็นอาชีพได้ และเพราะอะไรหน้าหล่อๆแบบนี้แทนที่จะเข้าวงการมายาเป็นดารา กลับมารักมวยไทยเราจัดไปเฮ้ย คุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับนักมวยที่พูดเลยฮะ หล่อที่สุดในโลก
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยดีไหมเป็นเพื่อนผมผมพูดอย่างนี้เลย
ครับ ก็ดีก็ดีครับ
คือจริงๆผู้ชายดูยังหล่อเลยนะเนี่ย
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
อองตวนปินโต
ครับผม
คนที่อยากเล่นกีฬาเนี่ย
อืม
มวยไทยคงไม่ใช่ top of the list แน่นอน
ใช่ครับ
อยากเป็นนักฟุตบอลอยากจะขับรถแข่งอยากจะเป็นนักเทนนิส
อืม ครับ
โดยเฉพาะหน้าอย่างคุณเนี่ยอย่าชี้หน้าเลยนะหน้าอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ครับ
ไม่น่าชกมวยแน่นอน
แล้วฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมเวลาผมดูไอ้ออสการ์เดลาโฮย่าชกอะ
อืม
เวลาชกเสร็จเอากระจกมาดูหน้าตัวเองก่อนเลยพวกหน้าหล่อไม่อยากชกมวยแล้วทำไมมาชกมวยไทย
อ่าเข้าใจฮะ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือเราไม่ได้ชกเพราะว่าห่วงหน้าตาเพราะถ้าห่วงหน้าตาผมไม่ได้ชกมวยอยู่แล้ว
คือตอนเป็นเด็กหน้าตาแย่ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ มันดีขึ้นตอนนี้แหละครับไม่จริงๆแล้วก็คือตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกว่าการชกมวยมันคืออะไรเพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้หรอกว่ามวยไทยมันคืออะไร
เออ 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 ครับ
คือพอมีโอกาสได้เริ่มซ้อมเริ่มชกคือจริงๆใจเริ่มชอบก่อนพอเริ่มชอบบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นในค่ายมวยหรือที่เวทีมวยความรู้สึกเวลาที่เราชนะมันความรู้สึกที่
เออ อื ม
อธิบายไม่ได้ฮะคือคงไม่มีใครรู้หรอกจนกว่าจะลองด้วยตัวเองเวลาที่เราซ้อมมาเหนื่อยแล้วเราต้องชนะมันไม่ใช่แค่เอาชนะตัวเองคือเอาชนะตัวเองคือการซ้อมมันก็คือชัยชนะอย่างหนึ่งนะพอเราชนะบนเวทีคือเราเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยมันก็เป็นอีกชัยชนะหนึ่ง
ครับ อืม เข้าใจนะ อืม คือมันเด็ดขาดไงคือยิงฟุตบอลชนะกับอัดอีกคนลงไปล่วงเนี่ยมันคือมันชัดเจน
ใช่ อ่าใช่ครับ
ว่า
มันคือเราครับมันคือเราใช่ครับอืม
บอ สเราเป็น อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยและอาจจะไม่เข้าใจคือ คนธรรมดาเนี่ย
ครับ
อันนี้ขอโทษนะเขาบอกชกมวยไม่ต้องใช้สมองหรอก
ครับ
ฟิตอึดถึกหนุ่มๆชกแต่จริงๆคุณผู้ชมมวยเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมองเยอะมากนะ
ครับ แล้วก็ได้ ถูกต้องครับ
มันมีการวางแผนและการวางแผนเนี่ยเขาบอกคนส่วนใหญ่เนี่ยเก่งไม่เก่งวัดยังไงเขาบอกคนที่วางแผนเก่งคือคนที่โดนชกท้องไปแล้วยังคิดแผนได้บางคนบอกมีแผนหมดโดนชกทีเละเทะหมด
ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วทุกคนคือมันจะมีภาษาอังกฤษที่เขาจะบอกว่าเรามี game plan จนกว่าจะโดนหมัดแรกทุกคนมี plan ฮะจนกว่าเร
มีแผนหมดิ่
มโดนต่อยละ plan มันจะเริ่มคิดไม่ออกละจริงๆแล้วการชกมวยมันต้องใช้สมองอยู่แล้ว
แล้วสมองยังไงอะก็ชกให้อีกคนนึงล้มมันต้องคิดอะไร
คือ จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมันจะมีจุดเด่นแล้วก็จุดอ่อนที่ไม่เหมือนกันนะฮะอย่างอองตวนเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงฝีมืออาจจะไม่ได้ดีกว่าเขาด้วยซ้ำแต่จะต้องคิดตลอดว่าเราจะทำยังไงที่จะเอาชนะเขาได้เนี่ยฝีมือเราสู้เขาไม่ได้ความแข็งแรงเราสู้เขาไม่ได้เอาอาจจะได้ความสูงฉะนั้นเราจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ยังไงเราต้องเอาจุดอ่อนตัวเองมาปรับปรุงหรือว่าเอาจุดที่ตัวเองได้เปรียบเนี่ยทุกไฟต์มันจะต้องคิดอยู่แล้วว่า
อืม อ๋อ อืม
คู่ต่อสู้เนี่ยเขาชกแบบไหนเราจะต้องมาดูเทปแล้วมาอ่านเกมดูว่าเราจะปรับยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย สมองมันน่าจะสำคัญที่สุดสำหรับการชกมวยไม่ใช่แค่การชกมวยจริงๆแล้วกีฬาทุกประเภทแหละเราต้องมีการวางแผนเราต้องมีมันต้องใช้สมองอยู่แล้ว
การใช้ความคิดในการอ่านคู่แข่งอันนี้ก็สำคัญมาก
อืม สำคัญนะครับ
ผมเคยดูตำนานมวย
ครับ
เขาอายุเยอะเจอกันหนุ่มวิธีแก้คือ
อืม
ให้มันชกเลยให้ไอ้หนุ่มๆเนี่ยมันชกตลอดชกแล้วตัวเองกัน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 จนกระทั่งไอ้หนุ่มหมดแรงแล้วมันค่อยซัดมัน
อ่า สุดท้าย ก็จะเป็นแผน
อ่ะ ไฟท์ไหนที่อองตวนรู้สึกว่าคุณชนะด้วยแบบ
ทุกครั้งเราจะต้องศึกษานะฮะดูเทปว่าเขาชกแบบไหนเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
อืม อืม
จุดเด่นของเขาคืออะไรแล้วจุดอ่อนของเขาคืออะไรนะเราจะต้องคิดตลอดว่าเราจะปรับเราจะแก้เกมยังไงอะไรเงี้ยไฟล่าสุดที่ผมชกเนี่ยก็เป็นอีกแบบผมเจอคู่ชกที่
อืม อ่าอืมอืม
เตี้ยกว่าเล็กน้อยแต่เขาแข็งแรงอาวุธเขาหนักมากคือผมรู้ว่า ถ้าผมพยายามแลกกับเขาโดยใช้ความแข็งแรงเนี่ยคงสู้เขาไม่ได้
ไฟสู้กับไฟไม่ได้ cannot fight fire with fire
ไม่ได้ฮะ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เขารู้เนี่ยว่าเขาแข็งแรงกว่าผมอ่ะมันจะเป็นอีโก้ที่ผมเอาชนะเขาได้ผมเตะเขาเรื่อยๆแต่ผมไม่ได้เตะแรงคือผมเตะเพียงแต่ว่าเตะออกคะแนนทุกครั้งที่เขา
อ่า เออ
รับอาวุธผมเขาจะคิดว่ามันไม่หนักเขาจะพยายามโต้พอเขาพยายามโต้ผมรู้อยู่แล้วผมเตะเบาผมเตะเบาๆเตะเบาๆเพื่อให้เขาพยายามโต้พอเขาพยายาม
โอ้โหนี่ลึกเลย มันล่อออกมา
ใช่ก็คือเก็บคะแนนไปเรื่อยๆแล้วก็พอเขาโต้มาคือผมรู้อยู่แล้วเขาจะต้องทำแบบนี้เพราะฉะนั้นผมหลบได้ก็คือทำแบบนี้จนครบยก
ครับ
อีโก้ของเขาคือ
ร้ายนะเราอ่ะ
มันไม่ได้เก่งอ่ะมันไม่ได้อาวุธหนักผมเอาชนะเขาได้แต่เขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้คิด
คือมันแพ้ด้วยอีโก้ตัวเองแล้วคุณเป็นคนคิดฉลาดมากนักชกส่วนใหญ่หมดตังกับผู้หญิงรถ
อืม <laughs> ครับ
ปืนเที่ยวเพชร
ครับ
นักมวยหลายคนต้องเยอะเนี่ยเดินอย่างนี้เพราะอะไรฮะ
<laughs> ครับ
เพชรหนัก แต่คุณเป็นคนที่ความคิดดีมากคือ
ครับ ครับ
คุณเอาความรักคุณเอา passion ในการชกมวยมาต่อยอด
เป็นธุรกิจ
จนตอนนี้มีปินโต้ไฟท์สตูดิโอ
ปินโตไฟสตูดิโอ
คืออะไรมันเหมือนกับเป็นจิมเงี้ย
ใช่ตอนนี้มีเปิดมา2สาขาซึ่งกำลังขยายไปเรื่อยๆมีขยายไปเมืองนอกด้วยที่กรุงเทพก็ยังมีขยายอยู่อะไรเงี้ย
คือเป็นสตูดิโอสอนมวยไทย
มีสอนมวยแบบ เป็นมันไม่ใช่รูปแบบค่ายมวยที่สำหรับนักกีฬาอาชีพแต่จะเป็น
คุณใช้สตูดิโอส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าจิมหรือยิมทำไมคุณใช้สตูดิโอ
ใช่ฮะคือจริงๆแล้วผมคิดว่าคำว่าสตูดิโอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนคำว่ายิมอะไรเงี้ยทุกคนเข้าไปเล่นได้ซึ่งคำว่าสตูดิโอเนี่ยมันเอาไปต่อยอดเรื่อยๆได้นะครับไม่ว่าจะให้เป็นสตูสำหรับถ่ายหนังถ่ายอะไรต่างๆได้ใช่เพราะก็จะมีโฆษณามาถ่ายมีละครมีอะไรต่างๆคือมันเอาไปต่อยอดเรื่อยๆได้ใช่
อืม อ๋อเหรอ อืม
อืม
ตัวคุณซ้อมที่นั่นด้วย
ผมซ้อมที่นั่นอยู่แล้วทุกวันนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ทุกสาขาก็จะพยายามวิ่งไปวิ่งมา
นี่คือคำถามสำคัญ
ครับ
ทุกคนที่มีสระว่ายน้ำไม่ทุกคน 99% ของคนที่มีสระน้ำในบ้าน
ครับ ครับ
ไม่เคยมีใครว่ายในบ้านตัวเองเลย
ถูกต้อง
ผมก็เลยถามคุณว่าคุณสร้างสตูดิโอ
ครับ
ในการฝึกคุณออกแบบหรือคุณคิดยังไงว่าเมื่อฉันสร้างมาฉันต้องสามารถเข้าไปใช้ได้ด้วย
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยการสร้างมันขึ้นมาอันดับแรกคือมันต้องเป็นสิ่งที่ผมใช้จริงๆทำจริงๆไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาให้มันดูมีอะไรเยอะแต่ความจริงแล้วไม่มีประโยชน์คือผมซ้อมจริงๆอยู่ที่นั่นจริงๆทุกครั้งเวลาที่ผมรู้สึกว่าผมขาดอะไรผมก็จะเอามาในยิมอะไรเงี้ย
อืม เออ อืม อืม
อืม
คำถามต่อไปต้องใช้ความคิดเยอะมาก
ครับ
คนหลังๆชอบโพสท่าชกมวย
อืม
โพสยังไงให้ดูเท่อย่างนี้เป็นไง
โอเคเนี่ยใช้ได้นะพอเรายังแข็งแรงคืออันดับแรกเนี่ยคนที่โพสต์มวยเนี่ยผมไม่รู้ทำไมเขาจะชอบหักข้อมืออย่างเงี้ย
เออ
<laughs> มีความรู้สึกว่าโพสต์มวยต้องหักข้อมือต้องตรงๆนะเอาไว้ตรงๆเก่งหน้าท้อง
ไม่ใช่ตรงๆ เก่งหน้าท้อง
มือซ้ายอยู่ข้างหน้ามือขวานิดนึง
มือซ้ายอยู่ข้างหน้านี่คือการโพสที่ถูกต้อง
ใช่ฮะสายตาเราต้องมุ่งมั่น
มุ่งมั่น อย่ามาอย่างนี้
ใช่
อันนี้ดูแล้วน่ารักเกินไป
เราจะแบบโพสมวยแล้วทำท่ากลัวไม่ได้ไงพอเราโพสมวยเนี่ยเราต้องมั่นใจ
ตาต้องมีความมั่นใจ
ใช่นี่แหละฮะ
อะไรคิดว่าเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จเพราะพูดตรงๆนักมวยไทยนักชกมีเยอะแต่คนตอนนี้ถ้าพูดถึงปินโต้เนี่ยทุกคนรู้จักดีเลย
ครับ มีเยอะ มีเยอะ ครับ
เพราะแฟนสวย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นคนเก่ง ทำธุรกิจ
Key to success คือ
ฉลาด
ครับ
ชกใช้ความคิดมีสตูดิโอ
ครับ จริงๆแล้วผมว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเนี่ยเราจะต้องมีอุปสรรคคือใจรักมันคือส่วนหนึ่งนะฮะว่าเราหาสิ่งที่เรารักและเราอยากจะทำให้มันเป็นอาชีพเราจะอยากจะให้มันมีรายได้อะไรเงี้ยแต่คือมันไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องคิดว่าเราจะทำยังไงเราจะต่อยอดยังไงเราเจออุปสรรคแล้วเราจะท้อหรือเราจะแก้มันยังไงเวลาที่เราเจอคำติชมเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องมีความจริงบ้างเวลาที่เขาบอกว่าอย่างผมเนี่ยตั้งแต่เด็กยันโตเขาจะพูดตลอดว่ามวยไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายเลือดยังไงเราไปไม่ถึงหรอก
อืม อืม
เราไม่ได้แข็งแรงเราไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นผมต้องคิดว่ามันจะมี2อย่างคือท้อ หรือไม่ก็คือสู้ต่อผมไม่ได้มีมวยไทยอยู่ในสายเลือดแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมเป็นนักสู้การเป็นนักสู้เนี่ยมันอยู่ในสายเลือดผมจะคิดว่าเราจะแก้ยังไงเราจะสามารถที่จะเอาชนะคำพูดของคนอื่นยังไง
อืม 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 อืมสุดท้ายผมต้องขอจับมือคุณแล้วก็แสดงความยินดีเพราะว่าอองตวน
ครับ
ทำให้คนไทยมีแรงบันดาลใจปกติเนี่ยคนไทยไปคลิกแต่นักบอลระดับโลก
อ่า
ผมไปแอบสังเกตมา
ครับ
ดาวซันโวสูงสุดของฟุตบอลลีกเยอรมันเอเมริกโอบาเมยัง
อืม
กองหน้าทีมชาติกาบอน
ใช่
ผมได้ข่าวมาว่า เขามาคลิกไลค์แล้ว
อ่าใช่
มาชื่นชมการปล่อยอาวุธในมวยไทยของคุณแล้วอองตวนบอกมีหลายคนเลย
ใช่ฮะจริงๆมีหลายคนก็มีนักบอลดังๆเยอะอยู่บางอย่างเขาจะเข้ามาคอมเมนต์เวลาที่แบบซ้อมเป็นวิดีโอมวยอะไรเงี้ยเขาจะเข้ามาดูเข้ามาคอมเม้นต์จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่ามวยไทยเราดังมากนักบอลระดับโลกก็ดูชอบเล่นชอบซ้อมเพราะว่า
โอ
มันเขาเรียกว่ามันเสริมทักษะเพิ่มความคิดไม่ได้อยู่กับกีฬาตัวเองอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออแสดงว่าเราก็ก้าวไปอีก step หนึ่งว่า
สุดยอด
ขนาดนักบอลระดับโลกยังเข้ามาดูยังเข้าอะไรเงี้ยใช่
ระดับโลกยังมาดูเรา ในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากแล้วก็ขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห
หล่อล่ำจริงพูดตรงมาก
ชอบไหม
ชอบตรงกับตรงเสียงกันก็สนุกดีค่ะ
สนุกดีนะฮะ
ถ้าเขาท้าพี่ต่อยนี่กล้าไหม
กล้า แล้วผมก็ไปเอาพวกสม่จิตเอาเขาทรายเขาคอเขาดินอะไรผมเอามาให้หมดเลย
นี คือตัวเอง ไม่ต่อย
<laughs> ผมเอามาทั้งสวนเลย
ตัวเองไม่น่าไหว
ผมมีทีมงานถ้าอองตวน
นี่ไงทีมงานทีมกล้องนี่ไง
ไม่เคยกลัวเลยต่อผม11ผมชนะได้อยู่แล้ว <laughs> แมนแมนคุยกันไม่
อืม
อองตวนเขาพูดดีเขาบอกว่า มวยมีไว้ บนสังเวียนไปมีเรื่องที่อื่น
ไม่ดีเนาะ
เก่งมวยไทยเจอปืนเก่งมวยไทยเจอมีด
วิ่ง
เจอสุนัขหมู่อันตราย นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางด้านของแบรนด์ด้วยนะครับที่จัดโอกาสให้เราได้เข้าไปสัมภาษณ์ทางด้านของอองตวน
ค่ะ ค่ะ อืมใช
ถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีนะครับที่
่
บอกว่าทำสิ่งที่ชอบเป็นอาชีพที่ใช่ผมว่าอันนี้สำคัญมากไม่ว่าคุณจะทำอะไรทุกคนบอกว่าอยากประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยความสำเร็จมันง่ายนิดเดียวความสำเร็จก็คือคุณใช้เวลาในการทำอะไรในหนึ่งวันมากที่สุดเมื่อคุณค้นพบสิ่งนั้นคุณคิดคุณต่อยอดว่าคุณจะทำสิ่งนั้นเป็นอาชีพได้อย่างไร
ค่ะ และนี่โอ้โหจะบอกว่าวันนี้เต็มอิ่มจริงทั้งมวยทั้งฟุตบอลทั้งเรื่องอาหารการกินทั้งเรื่องของอย่าลืมคุณผู้ชมข่มขืน
ครับ
<laughs> ทำไมต้องตั้งการ
ผมกำลังผมไม่ควรจะพูดถึงเรื่องมวยคุณวกไปตรง
ไม่ใช่เรื่องของข่มขืน
อยากให้แชร์นะ
ระวังระวังกันด้วย
แชร์ผมว่าควรแชร์ให้กับใครมีลูกหน้าตาดีอ่ะนะยิ่งควรแชร์เลยเพราะอันนี้สำคัญด้วยผู้หญิงนะครับอ่ะไปดูรายการย้อนหลังได้ที่ไหนครับ
ผู้หญิง สามารถดูรายการย้อนหลังนะคะได้ที่นี่ค่ะคุณผู้ชม Champ Channel ค่ะ CHAMP CHANNEL ค่ะติดตามเราสองคนได้ใหม่นะคะกับรายการแชมป์จัดไปในสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาเที่ยง 15 เปิดเจอเราสองคนทางช่อง 13 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ